สวัสดีครับ ไม่ได้พบ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ น่าจะ สองปีได้ ที่หายไปไม่ใช่เลยครับ ไปตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำงาน ก็ อืม ตั้งใจแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ลอง กลับมา ถ่ายคลิปลงช่อง YouTube บ้าง นะ แต่ก็ยังตั้งใจทำงานอยู่นะครับ ที่สองปีผ่านไปก็ไปเที่ยวมาหลายที่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะเอารูปให้ลง ให้รูป เอารูปลงให้ดู แต่ว่า <laughs> วิดีโอไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ ถ่ายรูปไม่กี่รูปนะครับ นะ เดี๋ยวจะลงให้ดู อืม ก็พอจะกลับมา อืม <laughs> น้ำลายเหนียวเลย พอจะกลับมา ถ่ายคลิปก็ อยากจะได้ กล้องดีๆสักตัว เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาคุณพ่อคุณแม่แนะนำหน่อยนะครับ เม้นคอมเมนต์มาได้เลยนะครับว่าเออเอากล้องแบบไหนดี นะครับจะถ่ายคลิป <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวจะรูปลงให้ดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทดสอบ ทดสอบ test test